พระเมตตาดั่งพิรุณบุญประชา พระจริยางามยิ่งพริ้งผ่องใส พระการุณนิกรขจรไกล ทานพระทัยฉ่ำเย็นเช่นสายชน วันที่ 3 มิถุนายนมงคลการ ปวงประชาศิรกรานทุกแห่งหน ขอเทพไทยเทวันบันดาลดล เฉลิมพระชนมพรรษาองค์ราชินี ทรงเกษมสุขพิพัฒน์นิรัติใส ด้วยพรชัยเจิดจรัสสวัสดิ์ศรี สิริยศเด่นสง่าบารมี เกียรติทวียืนยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิต ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงาน